ตรงที่เป็นต้นปาล์ม มาถ่ายรูปแบบสวยมากเลยนะคะ จะอยู่พิกัดอยู่ที่ ระหว่าง ซอย จอมเทียน 18 จอมเทียน 19 นะคะ แล้วก็จะ มีคอนโดลุมพินีอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ ต้นปาล์มแล้วก็มี หาดทรายกว้างๆนะ น้ำทะเล อากาศดีมาก ร้อนหน่อยแต่แบบ ถ้าใครมาถ่ายรูปสวยมากค่ะที่นี่ ต้นปาล์มแบบเป็น แถวยาวเลย สไตล์ไมอามี่นะคะ เห็นแบบนี้เนี่ย ตอนนี้ไม่มีคนนะคะ แต่ว่าถ้ามากันแบบช่วงเย็นที่ พระอาทิตย์เริ่มตกแล้วนี่แบบที่นี่จะคนนั่งเยอะเลยค่ะ คนจะมาซื้อของกินสตรีทฟู้ดแล้วก็ มาเดินมานั่งชายหาดกันนะ ตรงเดินตรงไปตรงนู้นก็จะมีแบบ เตียงผ้าใบให้เช่านะคะ ถ้าใครแบบไม่อยากนั่งเสื่ออยากนั่งเตียงผ้าใบก็มีค่ะ หาดทรายนี่เขาบอกว่าทุ่ม ทุนนะคะ งบประมาณถึง 600 ล้านบาทเพื่อ ถมหาดทรายให้กว้างค่ะ ถ้าใครที่เคยมา สมัยก่อนนะ ตรงนี้แบบ แทบจะไม่เหลือหาดแล้วค่ะ จะแคบมาก ตรงนู้นก็ยังมีแบบเรือทรายอยู่นะคะ บางช่วงก็ยังถมไม่เสร็จ นี่จะเป็นบรรยากาศชายหาดจอมเทียน ช่วง ประมาณ 4 โมงนะคะ ถ้าใครมาแบบช่วงเย็นเนี่ย คนเยอะมาก เพราะว่าแบบ ซอยนี้จะมีแบบร้านอาหารแบบอร่อยอร่อยหลายร้านนะ มีร้าน สวยๆ พวก ร้านอาหารคาเฟ่อะไรอย่างนี้ค่ะ คน นักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยวที่นี่กันเยอะ นี้ก็จะเป็น คอนโดลุมพินีนะคะ ดูบรรยากาศ ฟ้าสวยมาก มีร้านอาหาร อยู่ที่จอมเทียนนี้จะมีเยอะมากเลยค่ะ ลองเดินกันสักพักนะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะพาไป หยุดแค่ตรงซอย 16 นะคะ ที่มีสตรีทฟู้ด เพราะวันนี้มาเร็วเขาจะยังเรียงของไม่เสร็จกันนะคะ ที่จอดรถก็ คนจะมาจอดส่วนใหญ่ก็จอดแบบ ข้างถนนอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ที่จอดรถเยอะเลยค่ะ ตอนนี้สตรีทฟู้ดจอมเทียนที่ใหม่ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ จะเข้าทางจอมเทียน 16 ดูสังเกตนะคะ ป้าย 1669 ก็จะเห็นแบบเซเว่นอยู่ข้างร้านนะ แล้วก็จะมีแบบเดินเข้าไปในซอย ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดนัด เดี๋ยวคลิปนี้พอกันแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าตลาดนัดเขายังไม่ตั้ง เดี๋ยวอีกช่วงเย็นๆ เดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่ค่ะ ชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ